สวัสดีครับ
อ่ะเอานะ
เดี๋ยวเราจะมาลองตัดเหล็กหนาดู เฮ้ยขยับสายไฟไปอีกไหมเราดูเหมือนตึงๆยังไงไม่รู้
เดี๋ยว สีเขียวไปเนี่ย
โหทุกท่านเหล็กหนาครั้งแรกที่จะตัดเหล็กหนา ลุ้นกันว่าจะตัดเข้าหรือเปล่า ปอนว่าเข้าไหม
มุด
เอาไม่มีเสียง
วินาทีสำคัญครับ
ผีบ่าวจะตัดเหล็กนะท่านผู้ชม
เริ่ม ตัดเหล็กหนานะครับผมที่ทางเฮียปิงส่งมาเนาะ
ลุ้นกันจะเข้าหรือเปล่า
เรามาลุ้นนะฮะ เหล็กตัวนี้หนามากครับทุกท่าน
หนาสุดๆ
จะเข้าไหมจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กเสาเนาะ
เยอะ เนี่ย
ไม่ได้บอก
โอเคนะผมเสีย
เหมือนต้องพลิกข้างเนาะ
โอ้ต้องพลิก
มันตัดขาดเลยทีเดียวไม่ได้ใบเรามันจะหมดแล้วไง ใบมันร่อนแล้ว
ไปมันลื่นแล้ว
ต้องพลิกข้างนะท่านผู้ชม
สองรอบยังไม่ขาด
สามรอบนะทุกท่านโอ้เหล็กตัวนี้ต้องใช้สาม
สามรอบ
พลิกสามด้านเลย มันเป็นเหล็กที่ ใหญ่พอสมควร
สามรอบยังไม่ขาด
เรา ยังอีกเหรอ โอ้โหมีสี่รอบนะนี่ ยังไม่ขาด
แท้ของแท้
โอ้สามรอบเลยสิ
โห เหล็กรุ่นนี้เขาน่าจะเอาไปทำพวกโรงงานเนาะ
หนึ่งเสา
ทำเสาโรงงานอะไรแบบนี้ เพราะมัน
มา
ปกติทำเสาเขาก็ไม่เอาหนาขนาดนี้อันนี้มันหนาตึ๊บเลย
แท้นะบ้านไม่ได้ทำธรรมดาของแท้
โคตรหนา รับรองโหนเสาก็ไม่หัก รุ่นนี้ สุดยอดเลย
ปกติตามเสาบ้านทั่วไปเคนุนก็เหลือเฟือแล้ว
ใช่
อันนี้มัน
บ้านผมบ้านเขียวนะเอาเล็กๆเอากองสองด้วยซ้ำ
อันนี้รับได้เป็น10 ตันแหละ
เดี๋ยว รุ่นนี้นี่รับรอง ไม่มีหัก ดูนะท่านผู้ชม เหมือนต้องเปลี่ยนใบเนาะ ใบเหมือนเรามันจะไม่ค่อยเยอะแล้ว โอ้ ตัดไม่ขาดท่านผู้ชมต้องพลิก
ใบมันหายหมดแล้ว
ใบมันไม่ค่อยเยอะแล้ว
เดี๋ยว
ถ้าเปลี่ยนใบใหม่เนี่ยอาจจะขาดจึกเดียว นะ
ใบมันเล็กเนาะ
ใบมันเริ่มหล่อนหมดแล้ว กว่าจะตัดได้แต่ละเส้นนะไม่ง่ายนะท่านผู้ชม โคตรเหล็ก เอาไง
นี่เหรอ
เสาที่สาม
เขียว มันจะชูแล้วบอกจะเซ็นว่าโครง ใส่โครงถือเก่งวันนี้นะครับผม
ครับผม ได้ครับ
ตัดโชว์ตัดโชว์ ตัดโชว์หน่อย
โอ้ตัดชูเหรอ
เฮ้ยต้องเรียนรู้
ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่มันใหญ่เกิน
เฮ้ย
กัปตันบอกว่าไม่ค่อยกล้านะเหล็กใหญ่เกิน
กลัวใบมันแตกใส่
ที่ยืนใหญ่ไม่เห็นถอยเลยไปแล้ว
เหรอ
เป็นรถใหญ่ นะผมก็ นี่เล็กเสาเสาสามเสานะครับผม FC
เสานี้รับได้เป็นตัน
โอ้เหล็กเฮียปิงสุดยอดขนาดพุทธนะ FC
อันนี้เลือกเอาอันบางแล้วนี่
เดี๋ยว
อันหนา
มีหนาวนี้เหรอ
มันอันหนาไม่กล้ามามันหนักเกินมันกลัวรถลงมาไม่ไหว
เอาแล้ว เขียวละ
ถ้าอันหนามาต้องเอามาทีละ3 เส้น4 เส้นนะ
ถ้ามีเหล็กก็ต้องซื้อเสาแล้วเสียตังค์ให้นะ400-500
จะไม่ได้นะ 400-500
เหรอ
ไม่ได้นะค่อยซื้อทำบ้านเขียวเส้นละ1,200
เหรอ เหรอโอ้
เสาเหล็กนะ
ขอบคุณเฮียปิงเนาะเฮียปิงที่
แพงนะเสีย
โอ้
อันเสาแบบนี้นะ
เฮียปิงช่วยเยอะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเลย
ขอบคุณเฮียปิง
ครับผม สุดยอดเลย
สวย
เดี๋ยวเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะยกโครง ห้องครัวนะครับ FC นะ
เดี๋ยวผมจะไปจับ
ที่เราได้ความ slope ร้อยแล้ววัดความ
มุมนี้ให้
slope แล้วนะครับผม เดี๋ยว slope
ตัดอันนี้แค่2-3 เส้นใบเกือบหมดเลย
บ้านนอกบ่มีดอกแอ
หงายมาเลย
มีแต่เพียงสายลม
ตรงเลี้ยง ตรงเลี้ยง
เมื่อแอปีฟัง
ยก
มันหนีบ
หนีบยกขึ้นเลยตรงๆ
โอ้สุดยอดโคตรเลย
ตอนนี้เราได้เสา
เสาสามต้นบ้านแม่เล็กตะซอย FC ยังกับโรงงานนะ
อย่างกับโรงงานเลยเหรอ
เอ้ากล้องอยู่นี่เหรอผมนึกว่าอยู่นู่น
แพ้นะ คลิปนี้
ของแท้ของแท้
โอ้
สวัสดีครับ
เนี่ยสามต้น ต้นเดียวเนี่ยรับน้ำหนักได้น่าจะเป็น10 ตันนะ
โอ้เกินอ่ะ
ว่าหนึ่งคือมันหนาสองคือมันใหญ่
เวลาเชื่อมนี้น่าจะแข็งดีเนาะ
ไอ้รุ่นนี้เนี่ยเขาทำ แบบว่าเสาสองข้างนี่ห่างกันน่าจะประมาณ50 เมตรได้อะรับน้ำหนักได้
โอ้ รับน้ำหนักได้สบาย
แบบที่เขาสานกันใหญ่ๆอะนะ เสาห่างกันอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเห็นในโรงงานเนาะเขาใช้กันเสาแบบหนาๆแบบนี้นะ
ใช่คือมันหนาเหล็กมันหนา มันรับน้ำหนักได้เยอะ กี่นาทีแล้วครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณเฮียปิงนะ
เมื่อกี้ก็ลุ้นเนาะลุ้นระทึกนะ
ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครั้งแรกที่ทีมงานเรา